ค่ะ ตอนนี้นะคะดิฉันมาอยู่ที่สวนอาหารริมทางตึกคณะวิศวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตค่ะ ก็วันนี้ดิฉันจะพามาดูร้านถูกปากและอร่อยของชาวตึกคณะวิศวกรรมศาสตร์กันนะคะ ไปกันเลยค่ะ
บรรยากาศในโรงอาหารนั้นเป็นไปด้วยความสงบร่มรื่น มีผู้คนไม่ค่อยมากตา หากใครผ่านมาจะพบเห็นว่าร้านอาหารในโรงอาหารริมธารนั้นมีไม่มากนัก แต่ร้านนี้เป็นร้านเงียบๆ ชื่อว่าร้านแม่ทองสุก ซึ่งเป็นร้านขายข้าวแกง วันหนึ่งมีประมาณสิบอย่างถึงสิบห้าอย่าง เพื่อให้ผู้บริโภคเลือกทาน
โอเคราคาถูกแล้วก็แบบอาหารก็อร่อยแล้วก็
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ดิฉันก็มาอยู่หน้าร้านหนึ่งในร้านของคณะวิวิศววิศวกรรมศาสตร์นะคะ เป็นร้านอาหารที่ได้รับความนิยม
ซึ่งราคาตกอยู่ที่หนึ่งอย่างยี่สิบห้าบาท สองอย่างสามสิบบาท สามอย่างสามสิบห้าบาท
ก็นักศึกษาก็มาอุดหนุนอยู่ก็ก็ของราคามันถูกมันก็พอกินได้อร่อยอยู่ลูก
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ดิฉันก็เรียบร้อยแล้วสองอย่างสามสิบบาท อย่างที่คุณป้าท่านพูดไว้ ก็วันนี้ดิฉันสั่งข้าวไข่พะโล้แล้วก็ข้าวหมูทอดนะคะ ก็เป็นอาหารเบสิกมากๆเลยเราก็
ก็จะเห็น
เห็นได้ว่าว่าหมูอ่ะยังนิ่มอยู่เลยนะคะ แล้วก็กรอบนอกแล้วก็นุ่มในมากๆเลย แล้วป้าเขาให้เยอะมากด้วย ก็ยังไงก็อย่าลืมลองไปชิมร้านแม่ทองสุกดูได้นะ อยู่ที่ตึกวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพวิทยาเขตรังสิต